ตอนถวายพุ่ม
เฮ้ย ดอกนี้ก็สวย ดอกนั้นก็สวย โอ้ย ดอกนี้หอมจัง
วิเชียรมาศดอกไม้เตรียมถวายพระห้ามดมจ้า
วิเชียรมาศเนี่ยไม่รู้เรื่องอะไรเลยสีสวัสดว่าแต่ไม่มีขนมกินเลยเหรอ งั้นฉันกลับแล้วนะ
อย่าเพิ่งกลับสิอุตส่าห์จะพามาดูคุณยายจัดพานพุ่มสวยๆสำหรับเตรียมถวายพุ่มพรุ่งนี้
เมื่อกี้ศรีสวัสดิ์บอกว่าคุณยายเตรียมจัดพานถวายพุ่ม พุ่มคืออะไรหรอ
พุ่มเป็นเครื่องสักการะบูชาอย่างหนึ่งมีพุ่มเทียนพุ่มดอกไม้สดพุ่มดอกไม้แห้งและพุ่มตาด
แล้วทำไมถึงเรียกว่าพุ่มล่ะ พุ่มมีลักษณะแบบนี้ใช่ไหม
แล้วพุ่มแต่ละประเภทแตกต่างกันยังไงอะ
พุ่มเทียนเป็นเครื่องสักการะพระพุทธรูปถวายพระอุปัชฌาย์หรือพระเถระที่นับถือโดยนิยมใช้ในเทศกาลเข้าพรรษาพุ่มดอกไม้สดและพุ่มดอกไม้แห้งมีทำทั้งขนาดเล็กและขนาดใหญ่พุ่มเล็กใช้ปักบนกรวยเชิงสำหรับเครื่องนมัสการทองน้อยส่วนพุ่มใหญ่ใช้ตั้งบนม้าหมู่เป็นคู่สำหรับสักการะปูชนียวัตถุพุ่มตาดทำด้วยผ้าตาดทำเลียนแบบดอกพุธปักเป็นพุ่มมีทั้งขนาดเล็กและขนาดใหญ่เราจัดพุ่มแต่ละชนิดบนพานเมื่อถวายพุ่มต้องถวายพานไปพร้อมกันเรียกว่าถวายพุ่ม
ทำไมไม่เรียกว่าถวายพานพุ่มล่ะ ฉันเคยได้ยินคนพูดว่าถวายพานพุ่มนะ
เพราะพานไม่ใช่เครื่องบูชาจ้าคนส่วนใหญ่มักเรียกผิดถ้าได้ยินอีกก้าวแต้มต้องบอกให้เขาเรียกให้ถูกว่าถวายพุ่มนะจ๊ะ
รับทราบและปฏิบัติครับผม
ดีมากถ้าอย่างนั้นเราไปหาคุณยายแล้วเตรียมทำพุ่มกันเลยนะ
แล้วพบกันใหม่นะครับ